สวัสดีครับ มาพบกับแมทชิงแวนการ์ด โอเวอร์เดรส วู้โอ้ย มาดูกันดีกว่าวันนี้อะไรมาชิง นี่โอเวอร์เดรสหรือแวนดี
สวัสดีครับ
แวนดีดีชีวิตนี่ชีวิตดีๆข้างหลัง
ใช่ครับช่างแม่งครับ
เฮ้ยแค่ใช้ชีวิต
นี่
อ้าว
ใช้ชีวิตแบบช่างแม่ง
ชื่ออะไรครับ
ชื่อฟุกครับ
นี่ฟุกมาแบบฟุกฟุกอีกแล้วเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยตอนนี้ผมมาด้วยฝีมือครับ
เขาเข้าบ่อยแล้วช่วงนี้เข้าบ่อย
ไหนมาให้เฟเบอร์
เฮ้ย
เออ
ฟุกเล่นอะไร
เล่นบาโลครับ
บาโลเตลลี่อีกแล้ว
อ๋อ สวัสดีครับ
เจอกับ
สวัสดีครับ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 ใส่สลิปสีเหลืองขนาดนี้
อ้าวหนุ่ม เล่น
เขียว
แทน เหมือนเสื้อเลยเหมือนเสื้อเสื้อเขียว
เออ สีเขียวด้วย
เสื้อเขียว
มัน
มันก็ไม่เขียวนะ
เอาจริงมันน้ำเงินนะ
มามา โอเคโอเค
มันก็มีเขียวมิ้นท์นิดนึง
ผมไม่เถียงคนละ
<laughs>
มาดูมาทิ้งกันดีกว่า
ไปจบชัวร์
มาบาโลเจอกับเขียวนี่สายอะไรเนี่ย
ซอก้า
เขียวซาก้อเขียวซอก้า จะผลทำไม
กลางอาณาเขตเลย
อุ้ยในตอนที่เขาสับอยู่แล้วก็
ซองคุมเหมือนกันซะด้วย
โฆษณาหน่อยดิ
มาโฆษณาดีกว่าครับเดี๋ยววันพุธที่ สิบสี่ นี้นะครับ
เฮ้ย
ดี ซี พี ศูนย์สอง ออกของเสริมของภาคดี
อ๋อ
โอเค
บอกเลยว่าบาลาฮึม
อืม
สีอะไรจะเก่งที่สุดครับพี่แฟรงค์นี่ ขอ
สีม่วง
อ่าโอเคโอเค
เก็บสองใบ
เดี๋ยวจำไว้นะ หลังจาก ซี พี ศูนย์สอง ออกพี่แทม พี่แฟรงค์พี่แฟรงค์ทายทายทายแชมป์ทายแชมป์ว่าสีอะไร
เป็นสามครับ
สีแดง
อ้าวชอบบอกว่าสีม่วงเก่งอะทายสีแดง
อ้าวไม่ได้เหรอ
ได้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 
เออ
โอเค
ถามว่าชอบไหม
จริงๆเขาอวยแหละครับผมรู้อยู่
ใช่ชอบกับเก่งต่างกัน
รู้ๆกันอยู่
ก็เราเราจะทำการบันทึกลงไว้ใน
กินในบุ๊ก
อ้าวอะไรอะ
แนวไหน
อยู่ดีมากินลงกินเนตบุ๊ก
ลงลงลงไว้ในคลิปนี้แหละ ไม่ <laughs> ต้องกินเห็นพวกหรอก
อะไรวะ
แต่ดูครับพี่แฟรงค์เขาทายถูกไหม
เพราะว่าเราจะมีการกลับมาของโอเวอร์ลอดด้วย
เอ้ย
นี่การ์ดเอ็นเคาน์เตอร์นะ
เพราะจะใส่ใบละพันเข้าไป
เอาเลย
ไม่รู้เปล่าที่ทำไมผมใส่ผมเลือกแดงเพราะ
จั่ว
ไง
ผมจะให้ทุกคนเล่นแดงหมดเลย
โอเคโอเค
ทิ้งมือหนึ่ง
เฮ้ย
ไว้
โปเกมอนเปลี่ยนร่าง
โซชาร์จหนึ่ง
เฮ้ย
คนละตัวด้วยซ้ำ
อืม ผ่านครับ
ฮะ อ๋อจัว เหมือนรู้อะไรแปลกๆ
อ๋อ
เฮ้ย รู้อะไร ผมไม่มีอะไรหรอกผมบาโลแท้
เหรอ จัว
เชื่อได้ไหม
เขาก็ไม่ใช่เขาก็ไม่ใช่เขาก็เขาไม่รีไทร์เหมือนกัน
สกิล เอาโซ่เนี่ย จัวสอง ฟ้าบ ทิ้งออเดอร์หนึ่งใบ
เดี๋ยวเชื่อเดี๋ยวนี้เชื่อไม่ได้ชอบเหลี่ยม
เปลี่ยนแผนนิดนึง
หน้าตาคนดีขนาดนี้
โอ้โห
ฟาดนะโดนฟาดแล้วคนดีโดนฟาด
แปดพัน
เข้าเลยครับ
แล้ว เคลียร์อื
โซกา
ม
ขี้เอาไป
ผ่านแล้ว
ให้เดินจั่ว ไลท์
นี่ไง
เข้าโซ่ จั่วการ์ดหนึ่งใบ
เดี๋ยวนะ ไอตัวไอตัวไอตัวจริงๆของมันมันทำอะไรได้ไม่มีอะไรเลยใช่ปะ
มันได้มือ อืมยังไม่มีต้องไลฟ์เป็นบาโลก่อนถึงได้
ต้องไล่ทับแล้วก็เอามือยัดโซ จั่วหนึ่งโซชัดหนึ่ง
เออนี่ดีกว่า
นี่เป็นไงล่ะเขาผ่านมาถึงนี่ได้เขาต้องเขาต้องมี
โอ้
เคล็ดลับหน่อย
โซบา โซบาสองเอ้ยโซชัดสอง
คล้ายๆโฆษณาหนังสือนะ
เขาหนังสืออะไร
แคตตาล็อก
แคตตาล็อก นี่
ตีเลยครับหนึ่งหมื่น
เอาไงดี
เคล็ดไม่ลับ ที่น้องฟุกอยากสอน
โอเวอร์เข้า
ที่ออกข้าง
โอ้ย
โดนอยู่ดี
สองหมื่นครับสอง
คิดก่อน
อ่าวัดจะจังหวะวัดใจ
เปลืองจังอะ
เป็นใครเจอ
สองหมื่นใช่ไหม
ครับ
ผมมีห้า
พูดถึงเรามีมาเทิร์นด้วยนะใช่ป่ะ
มีมี
ก็ได้
อื้อหือ
เฮ้ยโห
อืม ผ่านครับ เขาเขาขุดบนได้
ขุดออเดอร์
ต้องเป็น normal order ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เริ่มปวดหัว
ปวดหัวโว้ย
กระชากวิญญาณคู่ต่อสู้อ่ะ <laughs> กระชากวิญญาณคู่ต่อสู้ออกมา
ไม่รู้ไม่รู้ว่าปวดหัวบนการ์ดหรือว่าปวดหัวที่ผู้เล่นตอนนี้นะ
skill นะครับ เมื่อลงจากมือ search order หนึ่งใบ เฮ้ย แสดงออเดอร์ให้คู่แข่งดูใบหนึ่ง ถ้าชื่อไม่ซ้ำกันในหลุม เอาลงหลุม
อันนี้มันคือหมาดำปะ
ใช่ มาชุดศูนย์สาม
อืม
อ่า
อันนี้ผู้ชายผู้หญิงครับเนี่ย
หมาดำเป็นแมวแมวส้ม
เออ เป็นหมาส้ม
โอ้โห
อืมอืมอืมโอเค
แพ้ยับเลยวะ
ไม่โมไม่โมไม่ใส่ฟอนต์หรอก ใช่ไหม
ไม่รู้ครับ
หมื่นไว้ก่อน
เขาคงบอกอ่ะ
เสร็จ
โอเค ไม่น่าใส่
เข้าเลยอืม
หมื่น
ไปอืม
ผ่านละ
สแตนดอร์ไล่สนามโซเชียลสองเก้าบอสามหกเก้า
ขาดหนึ่งได้แค่จั่วปะ
แต่แค่จั่ว
เข้าเลยตีแวนใช่ไหม
ครับ
เข้า
ไม่มีฮิวฮิว
โอ้โห ได้ฮิว
เผา
ออเดอร์
ยี่สิบสามครับ
ตีแวน
ครับ
มือมีเท่าไหร่นะ
มือมีเจ็ดครับ
เท่าไหร่นะ
ยี่สิบสามครับ
โอกาสดอพลัง
จั่วผ่านครับ
จั่วทิ้งอะไรซอก้าคนหนึ่งขุด แซกตัวเอง โซบาครั้งต่อไปไม่ต้องจ่าย
ครับ
มันต้องเป็นสวัสดิ์ที่เป็นออเดอร์ใช่ไหมหรือเปล่า
ใช่
โอเค
ไม่ การประสานเวท รวมทุกสิ่ง
อ่าโอเค
โอ้
กลับไปนี่
อืม
ความหนึ่ง แล้วก็ถอดโซสอง เล่นฟรี อันนี้ ใบนี้ก่อน เปิดสี่
อืม
โอ้ย
เพอร์โซนาเกน
อือหือแน่นอน
ที่เหลือลงหลุม แล้วก็บวกตัวละห้าพัน อันนี้แถวหน้าบวกหมื่น
อือฮึ
สกิลของหมา เห็นเล่นออเดอร์ถอดโซหนึ่ง
ห้าบวกหมื่น
ตัวนี้บวกห้าพัน
ห้าพัน
ตัวนี้บวกห้าพัน
ห้าพัน
แล้วก็สกิลหมาเมื่อกี้ถอดโซไปแล้ว ยก อ่า เห็นประการประสานเวท ยก บุกมันบวกห้าพัน แล้วก็ยกเพื่อนหนึ่งใบบนสนามตัวขึ้นมือ ยกพีจี
อืม
โว้ยสุดยอดเลย ต้องประสานนะ
ต้องประสานเวท เล่นออเดอร์เฉยๆไม่ได้
อืม
สองสาม
เข้าเลยครับ
เช็คหนึ่ง คิวทิกเกอร์
โอ้โห
เฮ้ย
อืม
คิวได้
เวอร์จัดเลย
พลังให้ข้างนี้เป็นมือหนึ่ง สีอะไรอะ
สีเขียวนะเขียวเขียวอ่อน
เขียวไม่มือ
second
อ่ะมัน
คิ
เอ้าโอ้โห
หมื่นห้าถูกแล้วหน้าบวกห้า
มันก็บวกห้าอยู่
เออเออเนาะเออเนาะ
พันด้วยอ่ะ
เออ
คิแวนพลังให้ ตัวนี้เลย
อ่ะ
แต่ว่าแป๊บนึงนะ
ปึ๊บ
เดี๋ยวขอนับก่อน ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า เออ ถูกแล้ว
โอเคโอ้โห
เช็คเลย สองคิ
ได้ลึกซะด้วย
ไม่มี ฟอนต์ธนาหมื่น
โอเค อุ้ยใส่ฟอนต์ด้วย
เออ
อ่ะเป็นไงล่ะ
ตี หนึ่งหมื่นห้า สองห้า สามห้า
สามห้าสามหมื่นแปด
เฮ้ย
แปด ตัวนี้บวกสามหมื่น สี่หมื่น สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าห้าสามครับ
โอเค
ทิ้งสองใบ
ผ่านละ
โอ้ยโอ
แรง้จัด
ย
สแตนบอ
เอาที่เดิมไหม
โพสนาไลท์
นั่นไงบอกแล้วที่เดิม
จบกันหนึ่งใบสามหกเก้าสิบ
เก้าสิบใบแล้ว
บ้า
อ๋อ
บ้าบอ
โซชาร์จหนึ่งสิบเอ็ดโซชาร์จสอง
เฮ้ย
สิบสาม
สิบสาม
โอ้
สิบสี่ สิบสี่ใบใช่ไหมทำได้มากสุดตอนนี้
ถ้าฮิตเป็นสิบห้า
อ๋อถ้าฮิต
ถ้าฮิต
ห้า
ตอนนี้มันสิบสี่ใช่ปะ
พี่โขย
ไม่ไม่ใช่
ตอนนี้ในโซสิบสี่หรือสิบสาม
สิบสาม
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 สาม
โอเค อืมเอาเลยเอาเลย
โหอะไรอะ
สิบสาม
ทำไมเขา
สามหกเก้าสิบสองสิบสาม
ตีฮิตโซชาร์จหนึ่งแล้วก็
อืมแล้วเดี๋ยวมันจะวิ่งเข้าโซได้ไปสิบห้าเพราะงั้น
กรี๊ดเลย เพราะงั้นก็
<laughs> กันครับ
ทิ้ง
เท่าไหร่
ยี่สิบแปด
สองห้า สามหมื่น
โซ่เข้าที่สอง บัตบาส เจอกันหนึ่งใบ
แล้วก็บวกขี
อ่าเป็นสามสิบสามสองขี
ขอดูในโซหน่อย โล่งซะด้วย โล่งยิ่งซะก็ป่าชาดูหลุมนะ เข้า
นี่
โอ้ยดีอยู่
โอ้โหดีจังเลยวันนี้
มีเหมือนกัน
พาว อืม
โอเคหนึ่งแดมสองแดมคีย์พลังแวน
สามหมื่นสามแหวน
สามหมื่นสาม สามแปด
ผ่านครับ
จุด เพอร์โซนาอะไร
มีคอมเมนต์ไหม โอ้โห
กันนะขอเดี๋ยวขอคิดแป๊บ อะไรบ้างตอนนี้ นี่ใบนั้นยังไม่โผล่มาเลย แต่มันมาก็ได้ อันนี้เทควันนะ
ครับ
สสารเวท
คิดเยอะ คิดจนปวดหัว
ปวดเหตุเหตุ
ดูท่าดูท่า
ชุบหนึ่ง บวกห้าพัน แล้วความหนึ่งแถวหน้าหมื่น
ตัวนี้ฟอยนะ
ตอนนี้การเป็นบวกสองหมื่นใช้ skill
แวนแวนไม่ฟอยนะ
skill ตัวนี้ถอด soul หนึ่ง ยกไปนี้มันบวกห้าพัน
บวกใครแล้วเนอะ
อันนี้สองพัน
บวกให้แล้วไง โอเคนี่บวกสองพัน พอไหมวะ เพย์เซฟ แหละ สิบสาม สิบสามยี่สิบสามสามสามสี่สาม อ๋อตัวที่ชุบมาบวกห้าพันด้วยขอโทษ
ครับ
บวกเอาบวกไป
บวกไปแล้ว
บวกแล้วครับ
แล้วโอเคโอเค
หาพวกดอกอ่ะ
เข้าเลยครับ
เข้าเลย โอเวอร์ โอ้
โอเวอร์
เงียบกิ๊บ
นั่น
สามหมื่นห้า
อื้อหือ
ข้างนี้ครับ
สามหมื่นแปด
แรงจังวะ
ที่เอาแวน
กับ
สามหมื่นแปด ตีไป ผ่านละ
สแตนดอร์
เมื่อกี้กันเท่าไหร่นะ
สี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสามบวกทิกเป็นห้าสาม
ห้าหมื่นสามเกินด้วย
โอเค โอเค โซสิบสี่เท่าเดิมใช่ไหมตอนนี้
สิบสี่
ไหมอ๋อโอเคโซสิบสี่ถูกแล้วรอบรอบนี้ได้แล้ว
เอ้ย
สิบสี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
รอบนี้ได้กดแล้ว
สิบสามแบบครับ
สิบสาม
วี
สิบแปดแบบ
ผีน้อยมีนะ
มีไอเกตหนึ่งตัวนั้นกี่ใบสองหรือเปล่า มีสองใช่ไหม
ตัวนี้ครับ
ใช่
หนึ่งสองครับ สามครับ
โอเค
กระโดด เทคบนจดกันหนึ่งใบ บวกหมื่นบวกขี้ แล้วก็ดูดเลียทั้งสองฝ่าย งั้นผมขอสอง
หมดคอนโดหมด
บวกคนละหมื่นเป็นแถวหน้าบวกหมื่น
พีจี
สองคนนี้บวกคนละหมื่น
ไม่ต้องวางแล้วไงก็มีเรื่องโลกแล้ว
พีจี
ไม่มันบวกเทคตัวเองคนละหมื่น
มันบวกเองด้วย
อ๋อโอเคโอเคโอเคโทษครับ
พีจี
ขี้ออกข้างนี้
อืม โอเค
ยี่สิบแปดแหวน
ยี่สิบแปด
ผีน้อยอยู่เบอร์สามแปดเก้านะครับ
อันไหนสองคีย์นะอันนี้ใช่ไหม ก่อนคีย์พลัง
สามหมื่นแปดแหวนครับ
สามแปดสามแปดชนคอยห้าพัน
โอเค
ให้เลยเยอะมาก
ผ่าน
จั่ว ได้ มาดิลูก
เปิดตาเลยอะโหดจัด
มีอะไรบ้าง ไอ้ยแต่ไม่มีใบไหน เล่นออเดอร์ฟรี
ครับ
กด
ที่เซอร์ไม่ผ่าน
ประสานเวท โซฟีแบบกระชับ อันนี้เปิดท็อปสิบ อุ้ย
เนี่ยมาแล้วเหรอ
ตามหากันตั้งนาน
อันนี้บุกเจ็ดพันเนาะ
ใช่ แล้วก็ชุบหนึ่งใบบวกห้าพัน
ห้าพัน วันนี้เล่นออเดอร์บวกห้าพัน
วางวายวะ
บริการ
โอเค ตัวหลังบวกห้าพัน โอเค
เบิร์ลูกเต่าแค่เนาะ
บวกห้าพันบวกสองบวกห้าบวกห้าอันนี้จะเป็นบวกหมื่น
ไปตอบให้
โอเค สิบเก้ายี่สิบสี่สามสี่
ฟุกบริการ
เอ๊ะไม่ใช่ขอโทษ เออถูกแล้วสามสี่สามสี่
เขาใส่บริการขนาดนั้น
เช็คหนึ่ง over trigger
โอ้โห
มันจะอะไรกันนักกันหนา
ขอดูหน่อย
จี๊ดจี๊ด
จะอะไรกันนักกันหนา
หนึ่ง
แอคหล่อด้วยอ่ะ
เออหล่อเลยอ่ะ
หล่อเลยอ่ะ
สุดหล่อสุดหล่อ แป๊บนึงนะ
เราโจสองเอ็กเอา
บายบายจั่วก่อน อืมได้จั่วหนึ่งได้จั่วหนึ่ง พลัง ลืมลืมให้พลังร้อยล้านด้วยเนี่ย ต้องให้พลังร้อยล้านก่อนจริงๆว่า นี่สิบสามสิบแปดยี่สิบแปดสามแปด ฮะ
ทำไม
มันบวกสองหมื่นเหรอ
บวกหมื่นบวกหมื่น
คือเขาโฆษณา
ไม่ก็ persona ไง
persona บวกหมื่นอันนี้
บอกได้ฟอนต์ด้วย
เหมือนเหมือนในฟอนต์ด้วย
ไม่เลย
มันยังไม่เทคยังไม่ถึง
ผมผมยังไม่ได้ขึ้นเลยผมเลยงงไง
โอเคครับผมขอโทษ
ผมผมกำลังนับพยานพลังอยู่
จัด
สิบสาม
มันต่าง
สิบแปดยี่แปด
แล้วเราจะรีบ
สามแปด
อ่ะโอเค
อันนี้สามแปด สิบแปด ยี่สิบ สิบแปดยี่สิบสามสิบสี่สิบให้ตัวนี้
อุ้ย
นี่
ร้อยล้าน
อ่ะ
นี่นี่
ร้อยล้าน
กำหมัดกำหมัด
กำหมัด
ปากบอกต่อยฮะ
แล้วก็เรื่องหนึ่งตัวโบคิ
ครับแหม
ก็ต้องให้ตัวนี้แหละ
เออกำหมัดมาแล้วเนี่ย
ให้ตัวนี้แล้วก็แถวหน้าบวกหมื่น
เฮ้ย
ฮิวหนึ่งดำ
อยู่ไม่ได้เขาห้า
ไม่ได้
ใบที่สองนะเช็คใบที่สอง
อ่ะ อันนี้เชฟ
เฮ้ยเช็คเช็คโอเคยังนะคิ
โอ้โห
อะไรกันนะกันไหนครับเนี่ย
โอเวอร์ออกอีกใบ
เข้าเป็นใครครับเนี่ย
อ๋อ ไปกับปั้น
ให้ข้างนี้ให้ข้างนี้ เออ ทำไมให้กำปั้นนะตัวนี้
อ่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งโอเค
โอเค
เป็นตัวจุกเหรอ
เข้าเป็นใครครับเนี่ย
ไปดูกันเลยตรงเนี้ย
ได้อย่างโมอ่ะ คีฮิวโอเวอร์คี
นับไหมต้องนับไหมพลัง
ไม่ต้องครับปล่อยเลย
โอเค
ฮิวหนึ่งโอเวอร์หนึ่งไป
ตายแล้วครับ
เอ๊ะ
Over trigger
โอเวอร์
ยากสุดเลย
ขอบคุณนะครับสุดหล่อขอบคุณนะครับชื่ออะไรเนี่ย
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร ไม่
อย่าดูกันดิ
บันนี่แซนดี้เจเลสซิ่งโอ้เจเลสซิ่งด้วย
รายการ
นี่นะครับนี่ครับสุดหล่อสุดหล่อผมเอง
เช็คออกมานี่แอคเลย
สุดหล่อโอเค
สุดหล่อผมเอง
เฮ้ยเราก็แอคอะเราโอเวอร์ตายกองเลยอะตายสุดเลยอะ
ตายสุดเลยเหรอ
เอาก่อนจากกันไปครับ
คนโมอ่ะ
ย้ำกันอีกครั้งนะครับ วันพุธที่สิบสี่เจอกันครับ
โหแต่เด็กเจ้า
ดี ซี พี ศูนย์สอง ของเสริมแวนการ์ดภาค ดีนะครับ แล้วเจอกันนะครับ คลิปหน้าคลิปต่อไปวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
สี่สองตานะครับจากพี่มุก
เอาตาบ๊ายบายหน่อยเจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ